คนขาดธาตุไฟก็จะต้องใส่โทนสีแดงสีส้มตามเฉดสี
เรียกว่าคนที่ต้องเสริมธาตุไฟเช่น คนที่ตั้งดวงมาแล้วเป็นธาตุน้ำแต่ว่ามีน้ำเยอะกว่าไฟธาตุน้ำเนี่ย เรียกว่าเห็นธาตุไฟเป็นผลประโยชน์น้ำ ดับไฟเห็นไฟเป็นผลประโยชน์เป็นเงินทอง
อืม
ถ้าในพื้นดวงเขาไม่มีธาตุไฟไม่มีสีแดงเลยตั้งดวงมาก็ต้องเสริมไฟ
อืม
อันนี้เป็นหลักคิดแบบง่ายๆก่อน
ง่ายๆก่อนนะ
ครับ
คือคำว่าเสริมธาตุไฟก็คือเฉดสี
ใช่
เดี๋ยวขึ้นตารางเฉดสีละกัน
ครับ
ขึ้นตารางเฉดสีให้ดูว่าสีโทนประมาณนี้แหละคือโทนธาตุไฟ
ครับ
นะคะคนธาตุน้ำก็จะเฉดนี้หมายถึงอยากจะเสริมธาตุน้ำเพิ่ม
ครับ ครับ
ก็ใช้ข้าวของ prop เพลิบในร่างกายของเราหรือว่าในสำนักงานออฟฟิศหรือว่าในบ้านก็แล้วแต่
อันดับแรกอย่างนี้ดีกว่าจุดแรกที่ดูคือ เราจะไปเสริมตัวที่มันมีเยอะในดวงเอาแบบนี้ก่อน
ค่ะ
ตัวไหนมันมีเยอะๆในดวงเนี่ยถ้าเราตั้งดวงมาแล้วเยอะเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันมีมากเกินไป
อ่า มันจะไม่สมดุลละ
อย่าไปเสริมสีนั้นอันดับแรกเรา
อืม
คือหลักเกณฑ์ของวิชาเนี้ย เริ่มต้นคือว่าต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีก่อน
อืม
เรียกว่าหลบเลี่ยงเคราะห์ภัยหรือเคราะห์ร้ายก่อนแล้วค่อยไปเน้นหามงคล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในลำดับขั้นตอนแรกๆเนี่ยจะต้องเน้นหลีกเลี่ยงอะไรที่ไม่ดีก่อน
อะไรอะคะอาจารย์
อาทิเช่นตัวเราเองอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราให้เลือกระหว่างตื่นนอนมาพรุ่งนี้แล้วมีเงินพันล้านเลยแต่มีชีวิตอยู่ได้วันเดียวเราจะเอาไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกการที่มีชีวิตยืนยาวก่อน
แต่มีไม่มีเงินเลย
การที่จะมีชีวิต
<laughs> พร้อมกับหนี้สินอีกพะรุงพลังเอาแบบไหนดีอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตเรามันมีสวัสดิภาพดีก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าดวงมันขาดสมดุลตั้งดวงมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันหนักไปทางไหนอย่าไปเอาสีทางนั้นเพิ่ม